เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการรวยหุ้นนะครับ ช่วงนี้อยู่กับผมพัชระและทีมงานนะครับ ในช่วงของ TFEX Open House สร้างโอกาสทำกำไรเปิดบ้านมือใหม่อนุพันธ์ไปรับชมตอนแรกกันเลยครับ
ในช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวน หากเรารู้จักโอกาส หรือเครื่องมือที่สามารถทำกำไรได้ทั้งสองทิศทาง คือทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง หรือสามารถลดความเสี่ยงจากความผันผวนดังกล่าวได้ ก็คงจะดีไม่น้อย เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยตอบโจทย์นี้ได้นั่นก็คือ สัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรืออนุพันธ์ ซึ่งเป็นสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างคู่สัญญา คือผู้ซื้อกับผู้ขายที่จะขายสินค้าด้วยการกำหนดราคาในวันนี้ แต่จะส่งมอบของกันในอนาคต ในตลาดต่างประเทศ สินค้าที่จะตกลงซื้อขายกัน อาจเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ เช่น ทองคำ น้ำมันดิบ ข้าว ยาง ตลอดจนหลักทรัพย์อย่างเช่น หุ้น ดัชนีราคาหุ้น หรือแม้แต่จะเป็นพันธบัตรรัฐบาล อัตราดอกเบี้ย หรืออัตราแลกเปลี่ยน ก็สามารถจัดทำเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าได้เช่นกัน สัญญาซื้อขายล่วงหน้านี้ ปกติจะไม่มีมูลค่าในตัวเอง แต่มูลค่าจะขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ หรือตัวแปรที่สัญญาซื้อขายล่วงหน้านั้นไปอ้างอิงอยู่ ซึ่งเรียกว่า underlying asset สำหรับประเทศไทย การซื้อขายสินค้าอนุพันธ์จะซื้อขายในตลาด TFEX ซึ่งมีหลายคนคิดว่า TFEX เป็นสินค้า หรือแปลว่าฟิวเจอร์ แต่จริงๆ แล้ว TFEX เป็นตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของไทยเราเอง โดยปัจจุบัน TFEX เองก็มีสินค้าหลากหลายตัวให้เลือกซื้อขาย แบ่งเป็น 8 ประเภท ได้แก่ Set 50 Index Future Set 50 Index Option Single Stock Future Gold Future Interest Rate Future Oil Future US Dollar Future และ Sector Index Future การซื้อขายใน TFEX คล้ายๆ กับการซื้อขายหุ้นโดยตรง ที่จะต้องส่งคำสั่งซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ แต่สินค้าใน TFEX สามารถซื้อก่อนขายหรือขายก่อนซื้อก็ได้ ทั้งนี้ผู้ซื้อและผู้ขายเป็นผู้ตกลงกันเพื่อซื้อขายสินทรัพย์อ้างอิง โดยต้องระบุประเภท จำนวน และราคาซื้อขายกันไว้ ณ วันนี้ แต่จะส่งมอบสินค้า หรือชำระราคากันในอนาคต การซื้อขายอนุพันธ์จะถือว่าคู่สัญญาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมีภาระผูกพันกัน คือผู้ซื้อมีภาระต้องซื้อสินค้า และผู้ขายมีภาระต้องขายสินค้าเมื่อถึงเวลาที่กำหนด การสร้างสถานะสัญญาฟิวเจอร์สามารถทำได้ทั้งสองฝั่ง จะขายก่อนหรือซื้อก่อนก็ได้ โดยฝั่งผู้ซื้อสัญญาเรียกว่ามีสถานะซื้อ หรือ long position เป็นสถานะของผู้ซื้อสัญญา ส่วนฝั่งผู้ขาย เรียกว่ามีสถานะขาย หรือ short position เป็นสถานะของผู้ขายสัญญา การเปิดสัญญาและปิดสัญญาคืออะไร และใช้กันตอนไหน เนื่องจากฟิวเจอร์เป็นการตกลงเพื่อซื้อขายสินค้ากันล่วงหน้า การเข้ามาในตลาดครั้งแรก จึงเหมือนกับการที่ผู้ลงทุนเข้ามาทำสัญญาใหม่ หรืออาจจะเรียกว่าเปิดสถานะในสัญญานั้นๆ และเมื่อเปิดสัญญาไปแล้ว หากได้กำไรจนพอใจ หรือว่าต้องการกำจัดผลขาดทุนที่เกิดขึ้น ผู้ลงทุนก็สามารถออกจากตลาด หรือเรียกว่าปิดสถานะในสัญญานั้นได้ จะเห็นว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรืออนุพันธ์มีประโยชน์สำหรับผู้ลงทุน ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มโอกาสในการต่อยอดการลงทุน หรือเพิ่มผลตอบแทนแล้ว ยังสามารถช่วยลดความเสี่ยง หรือเพิ่มโอกาสทำกำไรในช่วงตลาดขาลง ซึ่งเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จ และบรรลุเป้าหมายทางการเงินทุกท่านครับ